มาเด้อจ้ามาเบิ่งนกนำกัน เห็นบ่จ้า นกแก้ว นกแก้วค่ะนกแก้ว ฝนเพิ่งจะตก นกแก้วมันมาหากินอาหารกินหญ้า กินไอ้เมล็ด ต้นอยู่ต้นต้นอยู่หน้าบ้านเนี่ยจ้าต้นนี่ เห็นบ่นกแก้วเกาะอยู่ข้างบนต้นไม้นะจ้า หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าโตวจ้า นกแก้วเก้าตัวเห็นบ่ นี่อยู่ทางซ้ายสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดแล้วตัวที่เก้าอยู่เทิงต้นไม้นี่จ้า บินลงมาล่ะ สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอ้าสิบพุ่นตัวนี่ สามสองหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบโตจ้า เห็นบ่ แก้ว น้ำ นกแก้วมันมาหาเมล็ดไอ้ต้นอะไรนะ มันมากินเมล็ดน่ะ ไม่ออกไปข้าง เลยไม่ได้ออกไปถ่ายข้างนอกถ่ายสู่บ้าน นกเยอะมาก บางวันเป็นนกกระตั้ว ใบหวยใช่ไหม <laughs> นกแก้วใช่ไหมหนึ่งเก้าอ้าวไม่ใช่ <laughs> วันมันมา ตัวเองวันนี้ ดิ เป็นนกกระ หัว หัวตัวขาวๆอ่ะ ยึกยักมือ เป็นนกไทย ที่ไทยฝนตก วัน เห็นนับได้กี่ตัว ไม่ว่า นับไปนะ เหมือนสิบ สองสี่ ตัวไว้เนี่ยสองตัว ตัว สอง สี่ห้าหกแปด สองตัว ตัว ไม้เนี่ย ไปตรงนั้นอีกตัวหนึ่งละ จักรยานเข้ามาหนีเลย เดินขึ้นต้น สาม ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบ เออ เดี๋ยว ใส่รองเท้ากันจะพา ออกไปดูข้างนอก เดี๋ยวนะวางยังไง เห็น <laughs> โทษทีนะยึกยึกยักอยู่ แต่ว่าจะวางกล้องเออวางกล้องไว้ก่อนเดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน ไปเดี๋ยวจะพาออกไปดูข้างนอก เอาคนเดินมามันจะหนีไหมหายหนีไปเออมันก็ไม่กลัวคนนะเขาเดินผ่านเขาเดินผ่านมันก็ไม่หนีนะยึกยักยึกยักหน่อยนะจับมือเอ้ยจับ <laughs> จับกล้องจะไปกันอ๋อหนาวลมลมหนาวหนาวฝนอุ้ยหนาวเนี่ยมันมากินเมล็ดอ่ะไปละเอาเอาเอาไปแล้วอุ้ยอยู่ตรงนี้บนต้นนี้สองตัวสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเออเห็นป่ะเนี่ยมองทางนี้มันมืดต้องมองอีกทางนึงวะทางนี้วะอุ้ยหนาวไม่ไหวสงสัยพาอยู่ข้างนอกได้ไม่นานมองไม่เห็นน่ะมันเหมือนมันย้อนแสงหนาวหนาวครับหนาวฝนตกปล่อยๆเอา อืม เอ้า <laughs> ไปแล้ว ไปหมดแล้ว เหลือตัวเดียว กับเพื่อนอะตัวนี้ มือสั่นนะหนาว แล้วทำไมไม่ไปกับเพื่อนอะเพื่อนไปหมดแล้ว อุ้ยมือสั่น ไม่เอา ไปแล้ว <laughs> ไม่ไหวหนาว เข้าบ้านก่อนหนาว อุ้ยมือสั่น กล้องสั่นไปหมดเลย โอ้ย บ๊ายบายพอแค่นี้นะจ๊ะ มันหนาว